สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะเป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะคะ วันนี้ก็กลับมาด้วยเรื่อง 4 อย่างที่คุณจะต้องทำเมื่อมาถึงแคนาดานะคะ ในฐานะนักเรียนหรือมาทำงานนะคะ มาท่องเที่ยวไม่นับนะ ก็เป็น 4 อย่างที่เราคิดว่ามันจะต้องทำแน่ๆนะคะ ก็ก่อนเข้าเรื่องนะคะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายอยู่บ้างข้อมูลใดๆที่ดิฉันพูดไปกรุณาไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ อย่าเชื่อเพราะอีนี่พูดนะคะ อีนี่เป็นใครก็ไม่รู้เนาะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ Google มี Google เข้าไปนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กด Subscribe นั่งดูวิดีโอที่ดิฉันนั่งทำนะคะ แบบว่ามีความตั้งใจมากในการทำอยากให้ทุกคน อยากให้มันเป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งที่ดูอยู่นะฮะไม่มากก็น้อยละกันเนาะถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงมากก็รบกวนช่วยดูโฆษณาหน่อยดิฉันจะได้มีรายได้ไปจ่ายค่าโปรแกรมนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ก็ยังจ่ายเองอยู่ตลอดเวลา โอเคนะคะอันนี้เป็นจากประสบการณ์ส่วนตัวของดิฉันนะคะที่พอเมื่อมาถึงแคนาดาแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีใครมาบอกว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ผ่านมาลุ่มๆดอนๆ ก็คิดว่าถ้าทำคลิปรวบรวมมาให้มันก็คงจะทำให้คนที่เตรียมตัวจะมาที่เนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็รู้ว่าจะต้องไปเจออะไรมากขึ้นนะคะ อย่างแรกที่คุณจะต้องทำถ้าคุณมาเป็นนักเรียนหรือมาทำงานคือ SIN number ค่ะ SIN number เนี่ยย่อมาจาก Social Insurance Number นะคะ SIN number SIN SIN เป็นเลข 9 หลักนะคะ ซึ่งถ้าคุณเป็น temporary resident ก็คือเป็น study permit หรือว่าเป็น work permit เนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วยเลข 9 ถ้าย้ายมาเป็น PR แล้วเนี่ย หรือว่าเป็น citizen เนี่ย ก็จะขึ้นต้นด้วยเลข 7 นะคะ ไอ้เลขตัวนี้สำคัญยังไงสำคัญ เพราะว่ามันเป็นเลขที่คุณจะต้องใช้ในการทำงาน เป็นเลขเหมือนเลขสีประจำตัวผู้เสียภาษีผู้ทำงานว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็เป็นเลขที่มันไม่ได้เป็นบัตรนะคะ มันจะมาเป็นใบปริ้นใน A4 แล้วก็เป็นเลขของคุณว่าเป็นเลขนี้สำหรับบุคคลนี้ แล้วก็ที่อยู่นี้นะคะ ไอ้เลขเนี้ยเวลาคุณต้องการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐบาลด้านการทำงานต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องใช้เลขเหล่านี้ด้วยนะคะ อย่างเช่น อย่างปีที่แล้วช่วงโควิดเนี่ยมันก็มีการเยียวยาเกิดขึ้นนะคะของที่แคนาดา เพราะว่าธุรกิจอย่างร้านอาหารเนี่ยโดนเต็มๆเลย เพราะว่าเปิดไม่ได้ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ปิดตัวลง แล้วก็รัฐบาลก็จะต้องจ่ายเงินก็ผ่าน EI EI ย่อมาจากEmployment Insurance นะคะ ก็คือเป็นเหมือนประกันว่าถ้าสมมุติว่าเราโดน lay off อย่างเงี้ยเราก็จะมีเงินเขาก็จะส่งเงินให้เรานะคะ ไม่ได้เยอะมากมันจะอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งหรือยังไงเนี่ยแหละ ต้องใช้เลข SIN number เหมือนกันนะคะ เวลาไปสมัครงานหลังจากที่ตกลงเรียบร้อยว่าจะจ้างเนี่ย ก็ต้องใช้ SIN number นะคะ SIN number เนี่ย ใครมั่งต้องมี ก็ต้องมี Canadian Citizen นะคะ PR อย่างดิฉันก็ต้องมี Temporary Resident นะ Study Permit เนี่ยมันจะเขียนไว้ว่าอนุญาตให้คุณทำงานได้ ถ้าไม่ได้เขียนไว้ก็สมัคร SIN ไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Work Permit เนี่ยก็ต้องใช้ SIN แน่ๆ การสมัคร SIN ทำยังไงมั่ง เดี๋ยวนี้ทำออนไลน์ได้แล้ว แต่ว่าถ้าใครมาแวนคูเวอร์เนี่ย ที่downtown มันจะมีสำนักงานอยู่นะคะ อยู่ที่ถนน อยู่ใกล้ๆ Waterfront Station นะคะ เป็นสถานีรถไฟก็ขึ้นมาก็อยู่ตรง Granville Street น่าจะ Granville กับ Hastings มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็เป็นตึกสวยๆ อยู่ก็เข้าไปทำตรงนั้นได้ ก็จะเสียเวลานิดนึง อาจจะรอประมาณ 40 นาทีถึงชั่วโมงนึงแล้วแต่ว่าคนเยอะไม่เยอะนะคะ เวลาไปทำต้องเอาอะไรไปบ้าง เอาพาสปอร์ตไปค่ะ แล้วก็เอา permit ไปนะคะ permit study permit หรือว่า work permit ไปนะคะ หลายๆคนที่เราเคยเห็นแล้วว่าพบเจอว่ามีปัญหาก็คือ study permit ออกมาแล้วปรากฏว่าไม่ได้เขียนว่าสามารถทำงานได้นะคะ ต้องส่งไปแก้ ซึ่งมันก็จะเสียเวลาไปแบบเดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนแล้วแต่ว่าช่วงไหนเจ้าหน้าที่เขาวุ่นวายมากแค่ไหนนะคะ ก็เป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุ เพราะว่าระหว่างนั้นคุณก็ทำงานไม่ได้ แล้วก็สำหรับคนที่เป็น PR หรือกำลังจะได้ PR นะคะ คุณจะต้องไปเปลี่ยน SIN number ด้วยนะคะ จากเลข 9 ไปเป็นเลข 7 นะคะ เลขนำหน้าเนาะ ซึ่งการเป็น PR เวลาคุณไปเปลี่ยน SIN number คุณก็ต้องใช้เอกสารจดหมายการ approve การเป็น PR หรือว่าถ้าใครไป land ที่ border ก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ record of landing นะคะ แล้วก็ verification of landing แล้วก็หรือว่า PR card ก็ได้ แล้วก็ไปเปลี่ยน passport ที่อยู่ไปด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปทำแล้วก็ SIN number เนี่ย อย่าทำหาย คือทำหายได้ไหมมันก็ทำหายได้ แต่คุณก็ต้องไปเสียเวลาขออีใบเนี้ยใหม่ เวลาไปให้นายจ้างเนี่ย ให้เฉพาะเลขไม่ต้องให้เอกสารนะคะ แล้วก็เก็บใบนี้ให้ดีๆอย่าให้ใครเห็น เพราะว่าถ้าข้อมูลหลุดรั่วไปเนี่ย ก็มีการโดนแฮ็กโดนขโมยข้อมูลได้นะคะ ซึ่งคนที่ได้ SIN number เขาจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกสารสำคัญอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเก็บไว้ให้ดีนะคะ ข้อที่ 2 สิ่งที่คุณจะต้องทำเมื่อมาถึงแคนาดานั้น เปิด bank account ค่ะ เปิดบัญชีธนาคาร ที่แคนาดาเนี่ยมันเป็นสังคมที่ไม่ได้ใช้เงินสดเยอะนะคะ มีไหมมีแต่ว่าไม่เยอะ แล้วก็ใช้เป็นบัตรเดบิตหรือว่าเครดิตเป็นส่วนใหญ่นะคะบัตรเดบิตเนี่ยเราไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า benefit มันไม่ดีเท่าไหร่เดบิตมันก็เหมือนกับเอาบัญชีของคุณอะไปกดเงินเลยใช่ไหมต้องอธิบายก่อนว่าที่แคนาดาเนี่ย อย่างน้อยๆก็ที่แวนคูเวอร์เนี่ยไม่มีสมุดบัญชีนะคะ ที่นี่ไม่ใช้ระบบสมุดบัญชี เวลาคุณไปเปิดบัญชีกับธนาคารเนี่ยเขาก็จะให้บัตรเดบิตคุณมา บัตรเดบิตเนี่ยก็เหมือนสมุดธนาคารเปรียบเสมือนอันนั้น เวลาคุณไปหาเจ้าหน้าที่ที่แบงก์เนี่ยเขาก็จะขอให้คุณอะเสียบบัตรเดบิตของคุณอะเข้ากับเครื่องเหมือนกับมันก็คือเหมือนกับเครื่องรูดบัตรธรรมดานะคะ แล้วคุณก็กรอกรหัสลงไป แล้วเขาก็จะสามารถเข้าถึง หน้าบัญชีของคุณได้แล้วก็โอเควันนี้มาทำอะไรเขาก็จะช่วยเหลือตรงนั้นนะคะซึ่งสถาบันการเงินต่างๆที่นี่เนี่ยต้องเสียค่ารายเดือนนะคะสำหรับคนเขาจะมีหลากหลายบัญชีแล้วแต่ลักษณะความต้องการที่จะอยากใช้อย่างของเราเนี่ยจริงๆมันจะราคาเสียรายเดือนมันจะอยู่ที่29เหรียญ95เซนต์มั้งตีว่า30เหรียญแต่ว่าถ้ามีเงินในบัญชีมากกว่า 5,000 เหรียญขึ้นไปโอเคก็ไม่ต้องเสียอะไรแบบนี้นะคะสถาบันการเงินที่นี่ก็มีหลากหลาย มีหลายเจ้านะคะแต่ว่าหลักๆก็มีอยู่ 5 เจ้าด้วยกันนะคะก็จะเรียงลำดับให้ฟังว่าโอเคมี TD Bank TD Bank นี่ย่อมาจาก Toronto Dominion Bank นะคะเป็นแบงค์ที่เราใช้อยู่แล้วเราก็ชอบ TD Service ดีแล้วก็เรารู้สึกว่า service เข้าถึงง่ายแล้วก็มันจะมีแอปในมือถือให้เข้าเช็ค บัญชีของเราได้ตลอดเวลานะคะอันต่อมา Scotia Bank Scotia Bank หรือว่า Bank of Nova Scotia Scotia Bank เนี่ยคือเขาจับธุรกิจเรื่องดูหนังด้วยนะคะเขาผูกปิ่นโตกับพวกโรงหนังก็จะทำให้เวลาคุณใช้บัตรเครดิตของเขาเนี่ยจะเก็บแต้มได้ด้วยแล้วก็ไปแลกตั๋วหนังฟรีสำหรับใครชอบดูหนังเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วเทคโนโลยีต่างๆพวกแอปหน้าเว็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ง่ายนะคะไม่ยากอันต่อมา RBC Royal Bank of Canada Royal Bank of Canada เราไม่เคยใช้แต่ได้ยินมาว่าให้ดอกเบี้ยสูงสุดในบรรดาแบงค์ทั้งหลายนะคะแต่ว่าเราไม่เคยใช้ RBC ก็ดีเท่าที่ได้ยินชื่อเสียงมาก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะคะอันต่อมาก็คืออันที่4BMO นะคะดิฉันรู้ว่าดิฉันพูดว่า BMO แต่มันย่อมาจากชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Bank of Montreal BMO ไม่แนะนำให้ใช้นะคะเป็นแบงค์ที่ ตอนที่ดิฉันมาครั้งแรกเนี่ยเอเจนซี่Pacific Premier นะคะไม่ได้สายไม่ได้สปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นPacific Premier เขาพี่ที่เป็นคนช่วยเปิดบัญชีให้ดิฉันเนี่ยพาไปเปิดบัญชีเนี่ยก็พาไปที่ BMO แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ปิดบัญชีกับ BMO ไปหลังจากประมาณแบบ 4-5 เดือนอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าตู้ ATM ของ BMO อ่ะหายากแล้วก็บัตรเครดิตมันก็ให้ Mastercard แหละแต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันไม่สะดวกมันเป็นแบงก์โบราณนะคุณมันแบบแอปพลิเคชันก็ใช้ยากอะไรเงี้ยเพื่อนเรามีปัญหากับ BMO นะคะแล้วก็หลายๆคนที่แบบอยู่กับ BMO มา 5-6 ปีก็ไม่ได้เครดิตอะไรที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมนะเราก็เลยก็ไม่ใช้นะคะไม่ใช้ BMO แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ CIBC นะคะเป็น Canadian Imperial Bank of Commerce มันมีแบงก์อื่นๆอีกมันมีแบบ Orange มันมีอะไรแบบนี้อีกแต่นี่ก็คือแบงก์หลักๆที่เขาใช้ในแคนาดาเวลาคุณไป เปิดบัญชี คุณจะต้องเอาพาสปอร์ตของคุณไปด้วยนะคะ แล้วก็เอา permit ของคุณไปด้วย ถ้าเป็นนักเรียนเขาจะมี Account สำหรับนักเรียนให้นะคะ แนะนำให้ทำ SIN ก่อน แล้วค่อยไปเปิด bank account เพราะว่าบางทีสำหรับคนที่ทำงานเนี่ย พวกแบงค์เนี่ยเขาก็จะขอเลข SIN number ไว้ด้วยบางทีนะคะ ซึ่งก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรานะ แล้วก็ account บัญชีของแต่ละแบงก์มันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ก็ต้องดูดีๆ แล้วก็บางทีในบัญชีลักษณะบัญชีที่เรา apply ไปเนี่ย มันจะมีการจำกัด transaction ให้ใช้ได้ไม่เกินกี่ transaction ต่อเดือนเนี่ย อันนี้เราก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าถ้าคุณใช้เกิน มันก็จะคิดค่าบริการนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินไม่เยอะหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่ควรจะต้องเสียปะวะสำหรับเราที่มาจากเมืองไทยที่แบบใช้ transaction กี่ทีก็ได้ต่อเดือนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไมต้องเสียอะไรเงี้ย อย่างอันที่เราบอกว่าจำกัด transaction เนี่ย อย่างของ TD เขาจะเรียกว่า TD Everyday Checking Account รู้สึกว่ามันจะให้อยู่ 25 transaction ต่อเดือนมั้งคะ ซึ่งดิฉันเคยใช้แล้วก็ไม่ใช้ เปลี่ยนมาใช้อันสูงสุด เพราะว่าสะดวกใจกว่า เราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยว่าจะต้องเสีย transaction อะไรยังไงนะคะ ส่วนตัวก็ใช้ TD แล้วก็ใช้บัตรเครดิตของ TD เป็นหลัก เพราะว่ามันมี cashback ด้วย บัตรเครดิตก็มีหลายแบบนะคะ มี cashback ก็คือเมื่อซื้อของพวก grocery shopping เนี่ยจะได้คืน 1%หรือ 2%หรือ 3%ก็แล้วแต่นะคะ พอได้คืนปุ๊บเราก็เอาไปจ่ายค่าบัตรก็ได้ เป็นส่วนลดไปในตัวอย่างเงี้ย เราก็จะใช้แบบนั้นมากกว่า ส่วน debit card เนี่ยเราเอาไว้เวลาเราไปธนาคาร เป็นเหมือนสมุดบัญชีนะคะ คุณสามารถเช็ค transaction ต่างๆ ได้บนมือถือนะคะ คุณไม่ต้องกลัวว่า โอ๊ยไม่มีสมุดแล้วจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเคยนะคุณโดนแฮ็กบัตรเครดิตโดนแฮ็ก ภายในหนึ่งคืน ภายในไม่กี่ชั่วโมงมันใช้ไปเกือบ1,000เหรียญดิฉันก็ตกใจมากว่าจะต้องจ่ายหรือเปล่า ก็รีบโทรไประงับบัตรนะคะ ก็ TD ก็ง่ายมากเลย ก็โทรไปบอกเขาบอกเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะ cancel บัตรหยุดบัตร แล้วก็ส่งบัตรใหม่มาให้แล้วไม่มีอะไรมากเขาก็แค่โอเค you ใช้ถึงเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่แบบเป็น physical ที่ you ใช้แล้วหลังจากนั้น you ไม่ได้ใช้ใช่ไหมก็โอเคแบงก์ก็จะตัดแล้วก็ไปเคลียร์กับ merchandise ก็คือพวกร้านต่างๆ เราไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยนะคะ แต่ก็ต้องรีบแจ้งนะคะ เพราะดิฉันก็ตอนนั้นก็แบบ panic panic มากนะฮะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีฮะ ข้อที่ 3 สิ่งที่คุณจะต้องทำเมื่อคุณมาถึงแคนาดา มาถึงแวนคูเวอร์นะคะ ซื้อบัตร Compass Card ค่ะในการเดินทาง แล้วแต่เมืองที่คุณไปคุณจะต้องไปศึกษาว่าโอเค ถ้าไปโตรอนโตเนี่ย ระบบขนส่งมันเป็นบริษัทอะไร มันใช้ชื่อว่าอะไร มันใช้การ์ดแบบไหน มันมีการแบ่งโซนการเดินทางยังไง ที่แวนคูเวอร์เนี่ย บริษัทที่ดำเนินการให้บริการเรื่องรถไฟ รถบัส หรือว่า SeaBus นะคะ ชื่อว่า TransLink นะคะ TransLink เนี่ยก็ครอบคลุมเกือบทุกอย่างนะในแวนคูเวอร์ Lower Mainland เนี่ย น่าจะครอบคลุมถึงเซอรีมั้ง White Rock อะไรเงี้ย ถ้าไปโซนอีกเมืองนึงไกลๆก็จะเป็นอีกอัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรอย่างแบบพวกชิลิแวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะใช้ bus อีกแบบ ซึ่ง Compass Card เนี่ย คุณสามารถซื้อมันจะเป็นบัตรแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปหยิบบัตรให้ดู โอเค กลับมาแล้ว Compass Card นะคะ บัตรหน้าตาแบบนี้บัตรของดิฉันเยิน เพราะว่าใช้มาหลายปีแล้ว เป็นบัตรหน้าตาแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ก็ซื้อที่ตู้ได้นะคะ ตู้ขายตั๋วตามสถานีรถไฟเนี่ย มันก็จะราคาอยู่ที่ 6 เหรียญนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ขึ้นเปล่า เป็น 6 เหรียญที่สามารถ refund ได้นะคะ เมื่อคุณจะกลับประเทศ ซื้อบัตรปุ๊บ แล้วคุณก็สามารถเลือกได้ว่าจะซื้อแบบเติมเงิน หรือว่าจะซื้อเป็น day pass หรือว่าจะซื้อเป็น monthly pass นะคะ monthly pass ที่นี่เนี่ยจะแบ่งโซนเป็นโซน 1 โซน 2 โซน 3 โซน 1 ก็คืออยู่ในช่วงแวนคูเวอร์นะคะ อย่างดิฉันบ้านดิฉันก็ยังอยู่โซน 1 อยู่ ถ้าเลยไปอีกประมาณโล 2 โล ก็จะกลายเป็นโซน 2 นะคะ โซน 2 ก็จะเป็นพวกเบอร์นาบีเป็นนิวเวสต์มินสเตอร์ริชมอนด์เป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องเดินทางข้ามโซน ก็ต้องซื้อ ถ้าจะจากโซน 1 มาโซน 2 หรือจากโซน 2 ไปโซน 1 อะไรเงี้ยก็ต้องซื้อ 2 โซน ถ้าโซน 2 ไปโซน 3 ก็ซื้อ 1 โซน ถ้าโซน 3 เข้ามาโซน 1 อันนี้ต้องซื้อ 3 โซนนะคะ Monthly Pass ราคาที่นี่ก็จะอยู่ที่โซน 1 อยู่ที่100เหรียญกับ 25 เซนต์โซนที่ 2 อยู่ที่ 134 นะคะ โซนที่ 3 เนี่ยอยู่ที่ 181 กับ 5 เซนต์นะคะ ซึ่งราคามันขึ้นไหม ราคามันขึ้นมาเยอะมากเลย เพราะว่าปีแรกที่ดิฉันมาราคาอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกอยู่ที่ 85 หรือ 89 เนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็ค่อยๆ กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมา 2 ปีหลังนี่กระโดดเร็วมากแบบทุก 6 เดือนแม่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ การเดินทางของที่แวนคูเวอร์เนี่ย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ในบริษัทนี้ของ TransLink เขาก็อธิบายไว้อย่างง่ายดาย ถ้าใครไม่ได้ชอบรูปแบบของบัตรแบบนี้มันมีบัตรเล็กก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็น wristband ใส่แล้วก็ tap เอาก็ได้ ที่แวนคูเวอร์สามารถใช้ของ TransLink นะคะ คุณสามารถใช้บัตร credit card ของคุณ tap กับรถบัส หรือว่า tap เข้ารถไฟก็ได้ แต่ว่าเราเคยลองใช้ดูอ่ะ มันไม่จำบัตร คือสมมุติว่าคุณซื้อตั๋วขาหนึ่งไปไหนก็ตามนะคะ ตั๋วของคุณอ่ะจะมีเวลา 90 นาทีตั้งแต่คุณ tap แล้วก็ tap เข้าปุ๊บ tap ออก ถ้าหนึ่งหนึ่งอยู่ใน1โซนนะ สมมติคุณ tap เข้าแล้วคุณ tap ออก แล้วยังอยู่ใน 90 นาทีนะ คุณสามารถใช้ต่อกลับมาใช้ต่อได้อีก ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม แต่ว่าถ้าคุณซื้อแล้วมันมีแล้วคุณยังไม่ได้ tap เนี่ย มันมีอายุได้ถึงตี 4ของอีกวันหนึ่งนะฮะ เวลาไปซื้อตั๋วที่ตู้ มันจะมีคำว่า adult กับ concession adult ก็คือคนปกติผู้ใหญ่ธรรมดา concession ก็จะเป็นพวกคนแก่คนชรานะคะ เด็กเด็กตั้งแต่อายุ 13 ถึง 18 ปี เมื่อเขาเพิ่งเปลี่ยนกฎเมื่อวันที่ 21 กันยา เด็กตั้งแต่อายุ 12 ลงไปไม่ต้องเสียตังค์นะคะ สามารถเข้ามาได้เลย แต่ว่าดิฉันไม่รู้ว่าต้องใช้บัตรยังไง ก็คือน่าจะเป็น concession card เนี่ยแหละ แล้วก็ tap เอานะคะ ก็คือสมัคร concession card ไปสมัคร มันมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่Stadium Chinatown นะคะ ก็คืออยู่ใน downtown เหมือนกัน สามารถเดินเข้าไปสอบถามหรือว่าไปซื้อบัตรตรงนั้นก็ได้ ต้องก็มีจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะฮะ โอเค ประมาณนี้ สิ่งที่จะต้องเตือนสำหรับการใช้ระบบขนส่งที่แวนคูเวอร์ก็คือบางครั้งถ้าแจ็คพอตแตกก็จะเจอตำรวจมายืนตรวจ มายืนสแกนบัตรว่าคุณเสียตังค่าตั๋วเข้ามาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องให้ตรวจนะคะ เป็น mandatory นะคะ เจอบ่อยไหมเดี๋ยวนี้ไม่เจอตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ Compass Card นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยประตูรั้วของ Sky Train มันไม่ปิดนะคุณ ตอนดิฉันมาแรกๆมันเปิดอ้าเลยให้คนเดินเข้าเดินออกได้เลย แล้วก็ไม่ต้องใช้ tap ด้วย เมื่อก่อนเป็นระบบบัตรกระดาษเอา เวลาตำรวจมาตรวจอ่ะเขาก็เลยจะมีตำรวจยืนตรวจเยอะเยอะมากเมื่อก่อนนะคะตำรวจมาตรวจแล้วก็ยื่นบัตรเนี้ยให้เขาดู เดี๋ยวนี้เวลาตำรวจมาตรวจเขาจะมาพร้อมกับเครื่องเหมือนเครื่องติดบัตรอะแล้วเราก็เอาบัตรไปให้เขา tap ไป tap กับเขาปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าถ้าคุณซื้อบัตรมาเป็นตั๋วเที่ยวเดียว มันก็จะขึ้นเป็นเที่ยวเดียว อย่างดิฉันซื้อเป็นรายเดือน มันก็จะขึ้นรายเดือนนะคะเป็นแบบนี้สำหรับคนที่อย่างเราอะเราใช้ซื้อ1โซน แต่ว่าเราจะ add ตังค์เพิ่ม เพื่อเวลาข้ามไปโซน 2 หรือโซน 3 มันก็จะหักตังค์เพิ่มแบบเหรียญ2เหรียญอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นลักษณะนี้สำหรับการซื้อบัตรสำหรับคนที่มาใหม่ ๆ เมื่อคุณลงเครื่องที่ airport แล้วเนี่ย มันก็จะมีสถานี airport นะเนาะ มันก็จะมีตู้แปะตู้ให้ดู ตู้หน้าตาแบบนี้ คุณก็ไปสามารถกดเลือกซื้อ Compass Card ได้นะคะ ถ้าซื้อตั๋วเที่ยวเดียวจาก airport รู้สึกว่าจะโดนเพิ่ม 5 เหรียญมั้ง เออ เพื่อเข้ามา downtown เออ ประมาณนี้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องซื้อนะคะ แล้วก็ต้องมีติดตัวเสมอสำหรับคนที่ไม่ได้มีรถ ซึ่งเราก็คิดว่าคนเป็นนักเรียนถ้าไม่ได้มาอยู่นานก็การซื้อรถก็เป็นเรื่องประหลาดอยู่นะฮะ ข้อต่อมาข้อสุดท้ายสำหรับคนที่จะมาแวนคูเวอร์แล้วต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือเปิดเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะฮะ มันมีหลายค่ายนะคะ มีค่ายหลักๆเนี่ยก็จะมี Rogers มี Bell มี Telus มี Freedom แล้วก็ Win แล้วก็ Chat R ดิฉันเคยใช้อะไรบ้าง ดิฉันเคยใช้ Chat R นะคะ Chat R ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นบริษัทราคาถูก เป็น plan ราคาถูกที่สุดสำหรับคนที่อยากเก็บตังค์ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าแนะนำให้ใช้ Fido หรือ Roger นะคะRoger มีบริษัทลูกก็คือ Fido นะคะ ดิฉันอยู่กับ Fido อยู่ Fido สัญญาณดี ราคาไม่โหดร้ายมาก ราคาเริ่มต้นตั้งแต่แบบมีตั้งแต่ 35 เหรียญไปจนถึงแบบ 7-80 เหรียญก็มีแต่ดิฉันใช้อยู่ประมาณ 40-50 เหรียญนะคะ ก็ได้อินเทอร์เน็ตด้วยประมาณ 4 กิก ก็โอเค ลงรถไฟใต้ดินแล้วสัญญาณไม่ขาด แต่ว่าที่เขาโฆษณากันรุนแรงมากก็คือของ Bell นะคะ Bell บอกว่า Bell เป็นค่ายที่สัญญาณดีที่สุด ซึ่งดิฉันลงสถานีลงไป Granville Station ปุ๊บ สัญญาณอินเทอร์เน็ตกูขาดจ้า ก็เลยแบบโมโหมาก ติดอยู่กับ Bell 1 ปี เพราะว่าตอนนั้นซื้อมือถือกับ Bell นะฮะ ก็พอใช้พอครบปุ๊บก็bye bye Bell นะฮะกลับมาอยู่กับ Fido เหมือนเดิม ค่ายมือถือเวลาไปซื้อก็เวลาไปห้างหรือว่าไปพวก shopping mall ต่างๆ มันก็จะมีบูธตั้งอยู่นะคะ เป็นพวกมือถือเนี่ยแหละ ก็สามารถเดินเข้าไปบอกเขาว่าจะซื้อเบอร์ใหม่ เปิด plan ไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็จะกาง plan มาให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาของค่ายไหนอะไรยังไงนะคะ สามารถซื้อมือถือได้นะคะ มือถือที่นี่เวลาซื้อก็จะมีอารมณ์แบบว่าซื้อเครื่องแบบให้ฟรีอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็ไปผูก plan กับเขา2 ปีอะไรแบบนี้เอานะคะ เราก็ใช้แบบนั้นก็ไม่แพงมาก ไม่ต้องเสียเงินก้อน ก็ถือว่าโอเค ประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเวลาไปเปิดอะไรพวกนี้แนะนำให้พกพาสปอร์ตกับ permit ไปเสมอ เผื่อว่าเขาเรียกขอนะคะ เราจำไม่ได้ว่าตอนซื้อเบอร์มือถือเนี่ย ตอนเปิดเบอร์มือถือเนี่ยใช้พาสปอร์ตอะไรพวกนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็ต้องมีการลงพวก เขาเรียกว่าอะไร ID ต่างๆ อะไรเงี้ย identity ซึ่งก็ต้องใช้อยู่ดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้ หรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook Messenger ก็ได้นะคะอ้อลืมบอก สำหรับใครที่จะเอาเงินมาแบบ pocket money นะคะ ถ้าจะเอามาเยอะๆเนี่ย แนะนำให้ทำเป็นเช็คจากเมืองไทย แล้วสลักชื่อลงชื่อสลักไว้นะคะ เพราะว่าถือเงินเยอะๆข้ามประเทศมันก็อันตรายเนาะ แต่ว่าการมีเช็คมาใส่เอาเงินใส่เช็ค แล้วเอาเช็คมาใส่บัญชีที่เนี่ยอาจจะโดนหักค่าธรรมเนียมไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญนะคะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ก็ประมาณ5-6เหรียญมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่เกิน10เหรียญนะเอางี้ละกัน แต่ว่าตอนที่ดิฉันมาคือบ้านดิฉันงกนะคะดิฉันก็หอบเงินแบบว่ากอดกระเป๋าแน่นตลอดเวลาระหว่างการเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้ผ่านเช็คใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าก็พูดเผื่อไว้เผื่อทุกคนสนใจ แล้วก็เรื่องของการโอนเงินต่างประเทศดิฉันยังไม่เคยนะคะ ดังนั้นต้องขออภัยด้วยที่ไม่มีข้อมูลส่วนนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังวางแผนว่าจะมาแคนาดาไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเมืองที่ดิฉันอยู่คือแวนคูเวอร์ถ้าเป็นเมืองอื่นเนี่ยในเรื่องของการขนส่งเนี่ยคุณจะต้องไปศึกษาเองเนาะโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะฮะ บาย.